สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี มาลาเพชรลำเพลินสุขุมสุขครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดนะครับพี่น้องเด้อตอนนี้ครับมาฮอดจอดเจงแล้วครับ บ้านโคกโกครับ ตำบลแคนเหนืออำเภอ บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับโอ้ทางเข้ามายากครับพี่น้องครับ ระยะทางเข้ามา หลุมบ่อหลายนะครับทางเข้าวัดนี่ก็ อ่าออกยากอยู่ครับเขายากออกยากอยู่ครับ ถ้ารถสวนทางกัน สวนทางกันนี่ออกเขาออกไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็เพิ่งกำลังเฮ็ดกิจกรรมอยู่ครับพี่น้องครับรำวงชาวบ้านครับ จวดอย่างเดียวครับ ตอนมาแดดฮ้อนๆนะครับพี่น้องมาฮ้อนมองฝนมาตกอีกแล้วครับพี่น้องครับ ที่แรกว่าสิตาก เอาผ้าลงมาตากครับเนี่ย คือยังตากมันได้นะครับฝนโปรยลงมาอีกแล้วครับเนี่ย ท้องฟ้าก็เปิดอยู่เลยครับท้องฟ้าก็เปิดอยู่แต่ว่า ตอนเดินทางเข้ามานะ อ่าคุยกันครับป้าหน่อยว่าจะพาลงมาตากแดดฮ้อนครับครับพี่น้องครับมาฮ้อนมองฝนมาตกมานะครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดกิจกรรมนะครับ อันนี้กำลังใช้จะเป็นบุญบั้งไฟนะครับพี่น้องครับ ร้านค้าร้านขายกระเพียนไปแล้วครับ ร้านเบอร์เนามันนี่ก็รู้สึกว่าสิบ่ใหญ่ปานใดครับ เฉพาะเวทีเฮาก็สิไปเครื่องนึงแล้วครับ เครื่องแล้วครับ อะไรมาได้กระเป๋านะครับ ครับผม ครับผม ป้ากรรมการป่ะกรรมการวัดป่ะเนี่ยแม่นป่ะครับบุญยังนะครับ
อะไรครับ
บุญยังนี่
มาจากขั้นแล้วเนี่ยมาขั้นเดียวบ่
ท่านเดียวครับ บุญยังครับนะครับ
บุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟประจำปี
ประจำปี
โอ้เมื่อคืนฝนตกป่ะ
ลิ้นอยู่
ลิ้นอยู่บ่ตกแห้ง
จุดบั้งไฟว่านเด้
บ่ เมื่อคืนสะโพกเปียกเมื่อครับ
เนี่ย
ชุดเปียกว่าจะมาตาก
เขาแล่นเขาป้องไหนเนี่ยเขาป้องไหนรถรถมาป้องไหน
ฮะ ครับข้างหลังนี่ครับ
ข้างหลังนี่แล่นได้เห็นบ่
แม่นครับ ได้อยู่ปกติเขาทางไหนสนะ
เขาทั้งพี่ก็ได้เขาทั้งน้ำบาดาลถังน้ำบาดาลสองถังกันเขาขาว
โอ้ เพราะว่าถามชาวบ้านมันว่าเขาทางนี้แหละง่ายว่าซั่นนะ
เขาได้เห็นบ่
เขาได้อยู่แต่ว่ายากครับ
มันแคบบ่
มันแคบอยู่ครับ
มันแคบอยู่แต่ว่าเขาได้เห็นบ่
แม่นแม่นเขาได้อยู่ครับ
คันอื่นเขาได้เห็นบ่
คันอื่นนี่น่าสิยันยันก็บ่กล้าเสี่ยงนะครับยัน
เอ้า
คือความหมายคือ
ทั้งนี้เด้มันว่ามันกว้างเด้
ปูนปูนมันเป็นแข็งแรงบ่ผมเสียว
ได้มองเห็นบ่มองมันขาดเอาดินมาได้เลยน่ะ
โอ้เพราะว่ารถผมมันมันแปดตันรถของเขามันสิบกว่าตันสิบสองสิบสามตัน
อันนั้นมองมันหัก ที่ บอกเขาเขาทั้งถังน้ำก็ได้เด้อ
ครับผมครับผม
ถังน้ำประปาสองถังมึงเด้
ครับผม
แล่นเขา แล่นเขาเส้นกลางบ้านมึงเด้มาน้ำทุ่งเลย
โอเคโอเคครับผม
มาน้ำทุ่งเด้อ
ขอบคุณหลายครับ
บอกบอกคนมาน้ำทุ่ง
ครับผม ครับ
อันมาเจ้าเสียวรถมันไม่จอดใส่หลาย
ได้ครับ
อ่า
มาเถอะมาแล้วไม่หลายไปจอดใส่โรงเรียนบ่
รถมาล่ำรถมาล่ำขนของกันแล้วไปจอดล้านหน่อยล้านหมองทางน้ำเลย
อันทางอันร้านมันเดี๋ย
อ๋อ
แมนหมองเขา
โอ้ร้านร้าน
หมองเขาเรือออก
ร้านร้านมันรือออก
มีห้องน้ำมีไฟ
เขาเสียชาติ
มีห้องน้ำมีไฟอยู่แม่นบ่ครับ
ห้องน้ำครับ
ไฟมีบ่
ห้องน้ำเขาลังค่าเขาตรงนี้ก็แล้ว
ไฟมีบ่ล่ะ
ไฟ บ่มีหรอก
บ่ จอดตรงนี้ไม่ได้บ่เดินนี่
เดินนั่น
ครับ
อันจอดได้
มันสิบ่ลมติ
มันสิบ่ลมบ่
มากระทมบ่
มันเขาตัวแม่
มันถมที่ใหม่เด้
อ๋อ
ที่วัดล่ะซื้อใหม่เด้เฮ็ดบุญซื้อที่
ไอ้ขี้ออกไปบ้างไงตัวเงี้ยไงตัวทำเพิ่นไงตัว
ครับ ครับเดี๋ยวไอ้เพื่อนแรกจะคุยกับเพื่อนอีกรอบนึง
ไอ้รถก้อนไว้อยากให้หนทางแล้วออกไปเลยนะ
มันหลายบ่แม่เนาะว่า
รถ
ได้ได้ได้
มันทางออกมามันหลายมันบักใหญ่บ่เนี่ย
สิบห้าคันมันจอด
ครับ
สิบห้าคันมันจอดไปเลย แม่นปะ
แม่นแม่นแม่นครับ
ไปจอดถังน้ำบาดาลนอนสบายสบายเลย
ได้ได้ได้ครับ
อะไรจะบอกกันหลาย
เอาบรรยากาศเมื่อคืนนะครับ
ไอ้เจ้า
น่ะแดดมาอีกแล้วครับพี่น้องครับนั่งไว้ใจมันได้นะครับตอนนี้แดดมาอีกแล้ว ตอนมาเมื่อกี้ฝนตกแบบพื้นเปียกมากแล้วครับเนี่ย แดดออกแล้ว ท้องฟ้าก็เปิดจะได้ครับเนี่ย เดี๋ยวเสียพาลงตากครับเนี่ยโอ้ ว้าไม่ยั้งละบาดเนี่ย โอ้บังตะไลน้อยเอาลองรวดจุดขึ้นบ่ล่ะผู้ใดจะเป็นคนจุด ก็เก่งนะป่ะ
จับจูดนี่แหม่
โอ้เอาซุ่มเย็นซุ่มเย็นซุ่มเย็นครับพี่น้องครับ จวดจัดปาดบึ้มอยู่แล้วครับพี่น้อง โอ้มวนอยู่หรอกครับนี่เบิ่งเพิ่น ชาวบ้านเพิ่นกำลังจัดระบงชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวสิท้ายคลิปนี้แล้วลุงตู่ก็จะไปตากผ้าแล้วจะไปอาบน้ำครับยังไม่ได้อาบน้ำแต่คืนนะครับเนี่ย พื้นมันพื้นมันแฉะ เนี่ย บ้านโคกโกนะครับพี่น้องตำบลแคนเหนืออำเภอ อ่าบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านๆครับตรงไร่ตรงหน้าอยู่นี่ครับ ห่างจากอำเภอบ้านไผ่มาประมาณจัก ยี่สิบโลครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ แสดงว่าเป็นบ้านใหญ่นะครับเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ต้องเป็นตำบล บ้านแคนเหนือตำบลแคนเหนือไหมเนาะมันจัดอันนี้อันนี้บ้าน อ่าโคโก ตำบลแคนเหนือครับเนี่ยแสดงว่าบ้านใหญ่ครับจัด บุญบั้งไฟได้นะครับพี่น้องครับ ผมมีอย่างมากมายนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับ มาฮอดจอดเจอกันแล้วครับขั้นแรกครับ ขณะนี้เวลาประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าครับพี่น้องครับ เที่ยงกว่าเดินทางมาเมื่อเช้าเนี่ยประมาณสองโมงเช้าสองสามสี่ห้าหกโอ้เกือบสี่ชั่วโมงไปได้ครับเนี่ย ทีมงานกำลังทยอยมากครับ เอา เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับสิไปจังไหนต่อ พบกันวันนี้วันอาทิตย์นะครับเด้อวันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่สองเดือน อ่ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับเมื่อวานเป็นจังไงเนาะมีปริมาณอยู่พี่น้องครับ ลุงตู่ก็จะได้อยู่สิบบาทครับ เพราะว่าซื้อเลขแก้เคล็ด เพราะว่า แม่ ลุงตู่มาถึงเลขมาเจ็ดแปดปีนะครับ สาเหตุเพราะว่า แม่ซื้อหวยตัวละห้าบาทสิบบาทก็เลย อ่าบอกให้แม่อู้ยจักสิซื้อไปให้หยังซื้อไปกับบ่รวยห้าบาทสิบบาทนะครับ ตั้งแต่นั้นมาบ่ถือเลขจักเทื่อมาเลยลุงตู่ก็เลยแก้เคล็ด สงสัยบาปแม่บ่ให้แม่บ่ก็เลยลองซื้อเบิ่งสิบบาท ถือกี่เลยครับสี่สองครับพี่น้องครับเมื่อวานนี่เอ้า ก็ถือว่าแก้เคล็ดแล้วครับ ต่อไปก็อาจจะเจอรางวัลใหญ่ได้ป่ะนะครับแก้เคล็ดแล้วครับพี่น้อง <laughs> เอามวนๆน้ำกันครับพี่น้องครับเฮ้ยไปแล้วจวดแล้ว
ขอบคุณขอบคุณ
หลังเวทีเฮามาเนี่ยครับสูงครับ
รางวัลหน้าเวทีวันนี้
อ่าในโซ่ในเสื้อเฮาคือจะมีกลางต้นกลางเต้นอยู่นี่ครับพี่น้อง
เอาสายเปย์สายใจกันแล้วกันสามชาติ
อ่า เฉพาะเวทีก็จะเครื่องสนามแล้วครับ ปัจจุบันสายจวดเฮาตอนนี้กำลังจุดบั้งไฟอยู่ครับ ไม่ได้ปกติแล้วหลานสาวก็แต่งงานได้หมดครับเพราะไม่ได้ไปครับพี่น้องครับอยู่บ้านแพงครับ เพราะรอยว่าค่ายาก แต่ว่าต้องเฝ้ามาหน้างานเฝ้าตาก ผ้าตากแพร่นะครับมันเปียกหลายครับ ก็เลย บ่ได้ไปครับมันครับ เบิ่งบรรยากาศ สงสัยมันกำลังขยายวัดขยายว่าครับซื้อที่ออกไปหลายอยู่ครับเนี่ย บ่แม่นธรรมดาได้เลยครับเนี่ย โอ้พ่อค้าพ่อขายก็ช่วงนี้ก็ขายดีครับพี่น้อง บางพืชบางไฟเนี่ย เปียกสนั่นไหวมาแรกสิเป็นจังไดเนาะสิได้รุ่นอยู่ ท้องฟ้าก็เปิดได้ครับเนี่ย ฝากเจ้าที่เจ้าทางเทวดารักเด้อมาแรงอย่าให้มีอุปสรรคเด้อนี่พูดละ ก้อนนี่นะครับมันสิหนักก้อนนี่ แต่ว่าทางพี่จะเปิดมาแล้วทางพี่ครับเนี่ยแดดก็ฮ้อนแล้วครับ แค่เหนือบัวงามแหล่งน้ำอุดมชุ่มชื่น เบื้องทางเข้ามานะครับ ทางในบ้านก็มีอยู่ครับ ก็ถือว่ากว้างอยู่หรอครับ วัดศรีสง่าบ้านโคกครับมันนะครับร้านเพื่อนเฮา อย่าลืมนะพี่น้องเด้อผู้ใดมาผู้ใดก็ซื้อบัตรจองตัวครับ กับศิลปินรับเชิญรู้สึกว่าจะเป็นน้องมิวบ่นะครับ น้องมิว ก็มามาเลยครับพี่น้องครับผู้ใดมาผู้ใดก็ซื้อบัตรจองตัวผู้ใดมาได้ก็มาให้กำลังใจแรงใจนะครับเด้อ อยู่วัดสง่าโคกศรีเฮานะครับ ตำบลแคนเหนืออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ ห่างจาก บ้านแพงประมาณหกสิบกิโลครับนี่หลังจากที่เสร็จการจัดงานมาเรียกการเดินทางทางของสำนักงานครับ มือนี่ ประมาณหกสิบโลครับ อ้าวโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องมาเซ็นทีมกันนะเด้อบุกแรกมาแล้วอยู่ดีไม่แห้ง สุขุมสุขคนครับ รับรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับขออนุญาตไปตากผ้ากันครับพี่น้องครับตากผ้าอาบน้ำก่อน ความสู้จวดต่อไปครับ ชีวิตยังไม่สิ้นต้องดิ้นต่อไป จวดๆครับพี่น้องนะครับ
ไอเสียง